เอาแล้ว แม่เห็นแล้ว อีแม่เห็นแล้ว โอ้ย เห็นแต่คักๆ มาแล้ว มาแล้ว มาหาคักๆ อ่ะแม่ อันบ่เกี่ยวกับหมูหยองเด้อ หมูหยองอยู่ในห้อง เห็นบ่เนี่ย โอ้ มันซุมพุ่นบ่ ซุมพุ่นบ่ แม่ มันอยู่ข้างนอกแม่ โอ้ย หมูหยอง นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ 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 เท้าลูกก็บ่มี นี่ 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 แม่เห็นบ่นี่ นี่ เท้าลูกบ่มีเลย บ่เกี่ยวกับลูก ลูกบ่ได้เกี่ยว ลูกอยู่ในห้อง ลูกอยู่ในห้องซื่อๆ แม่เบิ่ง แม่เบิ่งลูกอยู่ในห้อง เห็นบ่แม่ มีหลักฐานลูก มีหลักฐานลูกอยู่ในห้อง ไปเบิ่งหวานมันน่ะ หวานมันอยู่หน้าบ้านแม่ หวานมันอยู่หน้าบ้านเด้ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวเด้อ แม่ แม่เบิ่ง เบิ่ง หวาน หวานไล่หมาข้างนอกซื่อๆ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกับหวาน บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว แม่ อันนี้หนูนวลเองจ้ะ หนูนวลก็บ่เกี่ยวแม่ ว้าย บ่เกี่ยวเด้อ เว้ย อย่ามาถ่ายเอาลูก หลักฐานบ่มี ไปก่อน เข้าห้องก่อน เข้าห้องแล้วเด้อ หวาน เข้าห้องแล้ว เข้าห้องแล้ว บ่ ลูกบ่เกี่ยว ลูกเดียว ลูกหวานบ่เกี่ยว แม่ บ่แม่น พุ้น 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 หยองกับหนูนวลพุ้นน่ะ ไปถามมันพุ้นน่ะ บ่ ลูกบ่เกี่ยว บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นหนูนวลแม่ บ่แม่นหนูนวล บ่แม่น บ่แม่นลูก บ่แม่นหมูหวาน หมูหวานก็บ่ยอมรับเด้อ หมูหวานบ่รับเด้ แต่ก็เอาขนมมาล่อ บ่กิน บ่ได้เฮ็ดเนาะ แม่ หนูนวลบ่ได้เฮ็ด หนูนวลบ่เอาขนม บ่กิน หนูนวลบ่ยอมรับ หนูนวลบ่เอา นั่น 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 มาแล้วบ่ มาแล้วบ่ เอาขนมมาล่อ กูยอมรับแล้วก็บ่ ลูกบ่กิน ลูกบ่ได้ยอมรับ หนูนวล แม่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เว้ย สิมายัดขนมให้ว่าเฮายอมรับบ่แล้ว ไปหาแม่หมูหยองอยู่ว่า แม่หมูหยองเนาะแม่เนาะ เฮาเป็นพยาน แม่หมูหยองเป็นพยานให้ลูกเนาะ ว่าลูกบ่ได้ดื้อเนาะ เนาะ เนาะแม่เนาะ เออ เนาะแม่เนาะ เนาะ เนาะลูก พวกลูกอยู่กับแม่เนาะแม่เนาะ เฮ้ย แม่น่ะสิมายัดเยียดความผิดให้หนูนวลแม่ แม่เนาะ แม่เนาะ เออ